สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ โอ้มาดูทีมดารา มาบุกถิ่นผมเลยนี่ มาดูก่อน โอ้ ร็อกกี้ครับร็อกกี้ รถใครนี่ โอ้โห เย้ทำไมไม่ลั่นเลยวะ ดูใครขับ เฮ้ยกิ่งไม้เนี่ยกิ่งไม้เนี่ยเอาออกหน่อยเฮ้ย
ความด้วยความด้วย
ฮะ ไหน พักใหม่เหรอโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยกันบูน โอ้
ต่อเขาบุกมาเลย
รถสีฟ้าแรงทุกคัน ไปดูในบ่อครับมีใครบ้าง โอ้โห ทีมดาราครับ โอ้เสียรังสรรค์ เสียรังสรรค์ โอ้ กล้องไม่ชัดเลย มาดูครับ เอาเข้าทำอะไรกันเนี่ย เอ้าข้าวใครนี่ เสียนนท์ครับคันนี้ ใส่เยอะเลย โอ้รถไฟวะ เสียงรถไฟวะ โอ้ เปิดยังไงนี่ โอ้ แรงไหม
ฮะ
แรงไหม
ไรมันจะจมลง
ไม่จมหรอก
นึกจมตอนนั้น
จมหรอก
แต่ทำจะเลยอยู่ ไหนเบี้ยอยู่
เดี๋ยว
นี่จะเลิกงานแล้ว
โชว์ก่อนโชว์ผมก่อน
นี่จะเลิกงานแล้วนี่
เอาโชว์ก่อนมิดล้อ
ล็อกไหนจะให้
เฮ้ยอย่า
มี
รถขนมันอยู่
เจ้า
พ่อตาขับ
เริ่มพอท้ายครับเรา
เอา เสียรังสรรค์ครับ เดี๋ยวหาเรื่องแมคโครหน่อย ขับดีๆหน่อยเห็นต้นไม้ไหมนี่ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม <laughs> โอ้หยอดหยอดหยอด แม่ ทีมดาราเลย ปะเลยไหมยางปะเลยไหม เด็กน้อยตัวดำก็มาครับ นู่นรถไถให้เมย์ทำให้ ให้เมย์ขับก็ได้เดี๋ยวให้เมย์ขับให้ ให้เมย์ขับก็ได้ ไถเลยบ่ เดี๋ยวมาดูเสียนนท์หน่อย ขับดีๆหน่อยเนี่ยจกเนี่ยอย่างเงี้ยจกดีๆหน่อยฮะ เกาเล่นอยู่นั่นแหละเป็นสังคังวะ เย้ อย่าอย่าเฮ้ยอย่าทำนะ ตายจริงนะนี่ <laughs> อย่า เหยียบเลย เหยียบเลย โว้ แนบหักไหมนี่ โอ้ โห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  โอ้ยางเรเดียนคู่นี้ทนมากเลยครับยางเสียนนท์นี่ ผมจำได้นานแล้ว น่าจะกี่ปีนี่โอ้โห ปลายนี้ ทรงไหนนี่สปริงไหม โอ้ แน่นอนแน่นอน เอา <laughs> อย่า โอ้เหยียบกล้วยด่างผมอีก ผ่านมาเจอครับโอ้รถป๋าสุดคันนี้ เอาไอเด็กน้อยดันหน่อย นายดันเอาดันเอา ดันดันดัน <laughs> เอาเป็นหลุมเลยเอาลึกๆเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะทำให้รถมันจมตรงนี้เลยเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เอารถป๋าสุดเอาไม่อยู่หรอกแรงครับคันนี้ คนขับแมคโครเนี่ย สายลิดนะครับ ป้าอิ๋วบอกว่าพูดเพราะแต่กับช่างเขียว ที่กับกูอ่ะโอ้โหพูดไม่เพราะเลย <laughs> จานเทิงครับ เอาโชว์เลยป๋า พลุบเลย อ๋อวนครับวนวน ครับ <laughs> นาลอกปะตา เกี่ยวเลยเนี่ยไม่โคเกี่ยวเลย โอ้ ดูอาจารย์เทิงก่อน ฝีมือครับฝีมือ สวัสดีค่ะจ่า <laughs> ไม่เอาไม่ถึง ไม่ถึง ไป ไปเลยไปเลย เดี๋ยวตามไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมได้เวลาเลิกงานแล้ว บ๊ายบายครับ